วันนี้ลูกค้ามาสั่งช็อกหน้านิ่มนะคะ กุ้งก็เลยแบบว่าเฮ้ยไหนๆเราก็ทำแล้วเนาะเราก็เลยถ่ายคลิปสอนลงไปด้วยนะคะ เป็นสูตรที่เข้มข้นอร่อยมาก และเป็นเนื้อสปันนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยจ้ะ เนยสดชนิดเค็มออคิดนะคะ สองร้อย กรัม เอาไปตั้งไฟอ่อนให้ละลายแบบนี้เลยนะ ทีนี้เรามาใช้แป้งเค้กนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม ผงโกโก้ ห้าสิบ กรัมนะคะ เบกกิ้งโซดา หนึ่ง ช้อนชา ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา ร่อนรวมกันพักไว้ก่อนนะตัวเอง พักไว้ก่อนตรงนี้นะ แล้วทีนี้เราจะใช้นมข้นจืดตานกเหยี่ยวอะค่ะ สองร้อย กรัมนะคะ ใส่วานิลาไปสักสามฝาขวดนะคะ เพื่อให้เพื่อดับกลิ่นคาวไข่ และทีนี้เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์สอง เก้าฟองนะคะ เอส พี ประมาณ สิบ กรัมนะคะ ป้ายไปที่หัวตะกร้อเลยนะคะ แล้วใช้น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม เกลือ ครึ่งช้อนชานะคะ ตีให้ เอส พี กระจายตัวก่อนประมาณสัก สิบ วิ สิบห้า วินาทีนะ พอเขาเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราจะใส่แป้งที่เราร่อนพักไว้ทั้งหมดเลยนะ คนตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันก่อน เพราะว่าถ้าเราเอาตีหัวตะกร้อตีตอนนี้ฟุ้งกระจายเลอะเทะแน่นอนแน่นอนค่ะ เราต้องแบบว่า ตะล่อมเขาก่อนแล้วก็ตีนะคะ ด้วยความเร็วสูงสุดนะคะ จนกระทั่งแป้งเขาฟู ฟูเบานะคะ อันนี้เราก็จะใช้ไม้พายช่วยเขานิดนึงนะคะ คนให้ถึงก้นอ่างนะคะ เขาจะได้ฟูทั่วกันนะจ๊ะตัวเอง ตีต่อเลยค่ะ จะดูว่าฟูยังไงนะคะ สีของช็อกโกแลตสีโกโก้เข้มๆนะคะ เขาก็จะกลายเป็นสีแบบว่าออกนวลๆแบบนี้นะคะ พอนวลๆแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราจะใส่นมข้นจืดที่เราเตรียมไว้ตะกี้นะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นความเร็วเบอร์หนึ่งนะตัวเอง อย่าให้มันฟุ้งกระจาย คนตะล่อมตะล่อมให้เข้ากัน แล้วใส่เนยสดละลายที่เราเตรียมไว้ตะกี้นะคะ คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้เราก็จะใช้ไม้ไม้พายนะคะ ช่วยนิดนึง แล้วก็คนต่อ แล้วเราก็มาตีต่อนะคะ ตีต่อแล้วก็ พอเขาเข้ากันเสร็จปุ๊บ เราก็พอเลย วันนี้กุ้งใช้พิมพ์ขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ ได้สามอันนะ แล้วก็มันจะเหลือใส่ถ้วยคัพเค้กได้อีกสามอัน สามอันนะตัวเอง เราก็ไปเข้าอบนะคะ ไฟประมาณ สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์นะคะ เปิดไฟล่างบนประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะตัวเอง เนี่ยเสร็จออกแล้วมันก็จะมาเป็นประมาณนี้นะคะ และทีนี้เราจะไปทำส่วนของช็อกหน้านิ่มกันเลยจ้า เราจะใช้แป้งข้าวโพดนะคะ ยี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็นมข้นจืดตานกเหยี่ยว เจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ มาละลายกับแป้งนะคะ อารมณ์ประมาณทำแป้งราดหน้าตัวเองนะคะ เขาจะได้ไม่เป็นก้อน และทีนี้เรามาทำส่วนของอ่าผงโกโก้นะคะ ผงโกโก้ ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ผงวุ้นครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมนะคะ คนตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันก่อน แล้วก็น้ำเปล่านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็จะตามด้วยนมข้นจืดตานกเหยี่ยวอีก หนึ่งร้อย กรัมนะคะ คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันพักไว้ประมาณสัก ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้วุ้นเขาอิ่มน้ำ แล้วก็เอามาตั้งไฟนะคะ จนคนจนกระทั่งเขาเดือดและผงวุ้นละลายนะคะ แล้วเราก็จะใส่ แป้งข้าวโพดที่เราทำไว้เหมือนแป้งราดหน้านะคะ ใส่เข้าไปแล้วคนต่อนะคะ พอเขาเดือดแบบนี้เบาไฟนะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ เบาไฟให้เป็นไฟอ่อนนะคะ พอเขาคนแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะใส่เนยสดชนิดเค็มออคิดไปอีกประมาณ เจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากัน รอให้เขาเย็นแล้วก็เอามาแต่งหน้าเค้กได้เลยจ้า ตามใจชอบเลยจะแต่งแบบไหนยังไงนะคะ รสชาติเขานุ่มเข้มข้นนะตัวเอง เค้กหน้านิ่มเนี่ยมันเข้ากับเนื้อสปันมากนะคะ จะไปแต่งยังไงตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยเด้อ ขอบคุณจ้า